You are listening to The Active Podcast.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Active Podcast เปิดมุมมองใหม่กับหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจในทุกสัปดาห์ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนิตยา กิรติเสริมศิลป์ดำเนินรายการนะคะ คุณผู้ฟังคะปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่จริงๆของบ้านเรา ปีนี้นะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็คาดการณ์ว่าหลายจังหวัดจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ รวมถึงอุณหภูมิสูงสุดของไทยในฤดูร้อนก็มีโอกาสมากถึง 43 องศาเซลเซียสนะคะ พอฟังอย่างนี้แล้วนะคะ เรามีโอกาสนะคะได้สัมผัสกับอากาศที่ร้อนเกิน 40 องศาเซลเซียสในบางจังหวัด แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่จะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็คือบ้านเราเนี่ยมักจะเผชิญปัญหาน้ำท่วมและปัญหาภัยแล้งทุกปี และเกิดขึ้นถี่ขึ้นและซ้ำซากอยู่บ่อยครั้ง และสำหรับทิศทางน้ำในปีนี้มีนักวิชาการก็ออกมาคาดการณ์ด้วยว่า ปีนี้ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนจากลานีญาหรือปรากฏการณ์น้ำมากนะคะ มาเป็นปรากฏการณ์เอลนีโญหรือแล้งปลายปี ซึ่งต่อจากนั้นแล้งก็จะลากยาวต่อเนื่องไปอีก 4-5 ปี ซึ่งไทยไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้มาก่อน ซึ่งเราได้มีโอกาสพูดคุยกับรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติจากมหาวิทยาลัยรังสิต แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยนั้นนะคะ ดิฉันก็ได้มีโอกาสลงไปสอบถามความคิดเห็นเกษตรกรค่ะ ว่าพวกเขาคิดอย่างไรกับปัญหาน้ำบ้านเรา ยิ่งช่วงนี้นะคะ ใกล้เข้าสู่ช่วงเลือกตั้งแล้ว หลายพรรคก็ต่างชูนโยบายสำคัญสำคัญเพื่อเรียกคะแนนเสียง เกษตรกรเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นฐานเสียงสำคัญ เพราะว่าถ้าคิดกันที่ตัวเลขนะคะ เกือบ20%ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรอบนี้นะคะ ก็คือเกษตรกรนั่นเอง จึงไม่น่าแปลกเลยนะคะ ที่ระยะนี้เราก็อาจจะเห็นนโยบายในการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ เป็นเรื่องแรกๆเลยของการหาเสียงนะคะ ที่ถูกปล่อยออกมา ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องน้ำ การแก้ปัญหาที่ดินทำกิน หรือแม้แต่การลดต้นทุน ว่าจะตรงใจเกษตรกรแค่ไหน ไปฟังเสียงสะท้อนของพวกเขากันค่ะ
ให้ช่วย เอาน้ำมาไงให้มันได้ให้น้ำสมบูรณ์ เขตพื้นที่ของที่กันดารนะใจเหมือนกันหมดเลยครับเฉพาะหมู่ผมเนี่ย พอข้างล่างมันก็ขึ้นมาไม่ได้ครับน้ำ ทางเขื่อนกระเซี่ยวผมก็ มันอยู่ท้ายเข้าอ่ะมันน็อกเขตเข้าไง ต้องเข้าท่วมผมถึงจะได้
ก็อยากให้มีแหล่งน้ำบาดาลเพิ่มเติมครับ เพราะว่าอยู่นอกเขตน้ำชลประทานมันมาไม่ถึงครับ
ก็อยากจะได้ไอ้แหล่งน้ำนี่แหละครับ ถ้ามีน้ำแล้ว ส่วนใหญ่ถ้าทำการเกษตรมันก็จะได้ผลดี
ที่ประชาชนชาวบ้านอยากได้คืออยากได้บ่อบาดาลครับ เพราะว่าทำอะไรก็มันไม่มีน้ำก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
คืออยากได้ราคาที่ว่ามันสูงกว่านี้แล้วก็ต้นทุนที่ว่าพวกปุ๋ยพวกยาตัวนี้มันแพงมาก ขององค์ประกอบทุกอย่างเลยทั้งน้ำมันปุ๋ยยา
เอาง่ายๆพี่พูดแล้วทำให้ได้จริงแค่นั้นพอครับ ไม่ต้องแบบมีนโยบายมาแต่ทำไม่ได้ เอาแบบทำได้พูดได้ทำได้ทำจริงอันนั้นดีที่สุดครับ
คุณผู้ฟังคะจริงๆแล้วปัจจุบันนี้เกษตรกรไทยกว่า80%ยังคงมีหนี้สินจากปัญหาทางการเกษตรนะคะโดยเฉพาะเรื่องน้ำทั้งเจอเรื่องของปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ปัญหาภัยแล้งเกษตรกรเขาก็วนเวียนอยู่กับความยากจนซึ่งเรื่องนี้มันก็ฝังลึกมานานจริงๆ ดิฉันอยากเล่าให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพร่วมกันแบบนี้ก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเองเนี่ยมีพื้นที่การเกษตรทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ154ล้านไร่นะคะ อยู่ในพื้นที่เขตชลประทานเพียงแค่32ล้านไร่ ที่เหลือพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่นอกเขตชลประทานกว่า120ล้านไร่ที่ต้องอาศัยน้ำฝนอย่างเดียวปีไหนฝนแล้งน้ำท่วมก็เสี่ยงไปพร้อมๆกันกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ก่อนหน้านี้ดิฉันก็มีโอกาสเดินทางไปสำรวจปัญหาเรื่องน้ำละค่ะที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นทั้งจุดที่มีปัญหาทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งบางแห่งอยู่นอกเขตชลประทานนะคะก็ขาดแคลนหนักไปใหญ่เลยดิฉันไปคุยกับเกษตรกรท่านนี้นะคะคุณสุพันธ์บูรณาการค่ะเป็นชาวตำบลบ้านสะหมู่ที่9อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเธออยู่ในพื้นที่นอกเขตชลประทานนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้พื้นที่ใกล้ๆบ้านเธอก็เคยมีคลองน้ำทิ้งจากเขื่อนกระเสียวนะคะในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่าคลองน้ำทิ้งนี้ต้องอาศัยว่ามีน้ำเหลือจากพื้นที่ตอนบนจากเขื่อนที่ปล่อยลงมาก็คล้ายๆกับว่าเป็นน้ำที่เขาเหลือใช้แล้วนะคะที่จะไหลผ่านคลองนี้นะคะมาแต่ว่ามันไม่ได้ไหลมาหลายปีแล้วค่ะคลองแห้งสนิทนะคะคุณสุพันธ์เขาตัดสินใจขุดเจาะน้ำบาดาลค่ะ แล้วก็ขุดเจาะลึกไปกว่า100เมตรนะคะเพื่อให้มีน้ำใช้ในการปลูกพืชผักนะคะโดยเฉพาะพืชผักสวนครัวพืชผักที่จะขายได้นะคะในเนื้อที่ 5-6 ไร่นะคะที่มีอยู่ เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวลดการจะต้องออกไปทำมาหากินนอกพื้นที่หรือขายแรงงานค่ะ ซึ่งช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เกษตรกรนั้น แม้ว่าจะยังขาดน้ำไม่มากแต่ต่อจากนี้สิคะน่ากังวลนะคะ ซึ่งดิฉันพูดคุยกับคุณสุพันธ์ค่ะถามเธอไปว่าการอยู่ในพื้นที่นอกเขตชลประทานนะคะในการจัดหาน้ำมีความยากลำบากแค่ไหน
ปลูกผักปลูกแตงกวาแล้วก็ ดาวเรืองของลูกสาวแล้วก็ฟักทองหน่อย
อืมพื้นที่นอกเขตความลำบากของการใช้น้ำมีมากแค่ไหนน้ำ
ทำนาก็ต้องรอฝนอย่างเดียว
อืม เอาถ้ารอฝนอย่างเดียวแล้วพืชผักเหล่านี้ใช้น้ำจากไหนอะคะ
ก็ตอนนี้ น้ำก็มีนาบ่อขุดบ่อฟังไอ้ดักน้ำฝนไว้
อืม
แล้วก็มีบ่อบาดาลเคยเติมไว้ไม่งั้นก็แห้งไปแล้ว
จุดนี้คือ เป็นตัวที่ผลิตน้ำให้เรา
ใช่จ้ะ
เออและเห็นอย่างนี้ลงทุนไปเยอะไหมจ๊ะ
ก็ จำเพาะแพ่งนี้ก็ ได้อยู่นะใกล้ๆเส้นกูถกโซ่มาแล้วก็มาซื้อแพ่งบ่อตั้งหากเจาะตั้งหาก
อืม ถ้าไม่เจาะนี่คือไม่มีน้ำเลยเหรอ
จ้ะมันก็รอน้ำฝนอย่างเดียวถ้ามีตะไว้อย่างงี้ก็ดักก็ไม่พอปลูกพวก พืชผักนะ
พอเราไม่มีน้ำเนี่ยมันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันยากลำบากแค่ไหนเรื่องเงินเรื่องทองเป็นอย่างเงี้ยชีวิตของพี่เป็นไงบ้างพี่สุพรรณ
โอ้ก็เยอะก็ไม่ ก็ลำบากกันเนี่ยเวลานั้นก็ต้องเงี้ยห้าเงี้ยกูนี้ยืมติ้นก็มา <laughs> ลงทุนได้มั่งไม่ได้มั่งบางปีก็ไม่ได้นะตอนนั้นแรงมา4
อืม
ปีได้ข้าวมึงพอกระซ่านแค่นั้น
อืม พี่สุพรรณเป็นหนี้เยอะไหม
เยอะจ้ะ
ประมาณเท่าไหร่จ๊ะพอจะบอกได้ไหม
<laughs>
อืม
ก็หลายแสนอยู่
หลายแสนอยู่อืมแล้วเพื่อนบ้านคนอื่นเขาก็ต้องสูบเหมือนกันไหมจ๊ะ
เหมือนกันจ้ะ
อืม คนไหนที่ไม่มีเงินลงทุนเหมือนเป็นแสนเท่าพี่นี่เขาทำยังไงอะ
ก็ทำยังไงก็ไม่ต้องทำอะไร
เหรอ
ก็รอน้าฝนทำนาว่านถ้ามีน้ำเยอะก็ปล่อยมาทางเกินกระเซี่ยวก็ปล่อยทิ้งมาก็ได้ว่านน้ำตม
อืม
ถ้าลงว่าไม่มีน้ำตมก็พอป้นลงมาพอท้ายว่านได้ก็สำรวย
จะเลือกตั้งแล้วอยากจะให้เขาชงนโยบายแก้ปัญหาเรื่องน้ำกับเกษตรยังไงบ้างในความคิดของเราเพราะเราก็อยู่ในพื้นที่นอกเขตด้วยนะพี่
ก็อยากได้บ่อบาดาลนะเนี่ยถ้าลงว่ามาน้ำมาทางอื่นไม่ได้ก็
คุณผู้ฟังคะ นอกจากนี้ดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับนายกอบต.บ้านสะอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ ก็คือคุณสมเด็จชาวบ้านกลางค่ะ นายกอบต.บอกด้วยว่าสำหรับตำบลบ้านสะอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีมีกว่า 3,000 ครอบครัวนะคะ ประชากรที่อาศัยอยู่ที่นี่มีมากกว่า 6,000 คนค่ะ ส่วนใหญ่เป็นอาชีพเกษตรกรเกือบทั้งหมด แต่ว่าปัญหาหนึ่งนะคะที่สร้างความลำบากให้กับเกษตรกรไม่น้อยคือพื้นที่นอกเขตชลประทานอย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปในข้างต้นนะคะปัญหาขาดแคลนน้ำมันจะหนักมากกว่าในจุดอื่นๆนะคะแล้วก็ในตำบลบ้านสระเองเนี่ยก็มีกว่า5หมู่บ้านที่รอการช่วยเหลือลองไปฟังเสียงคุณสมเด็จกันค่ะ คุณผู้ฟังเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าปัญหาเรื่องน้ำก็คือปัญหาใหญ่มากของบ้านเรา คนกระทบที่สุดก็คือเกษตรกรนี่แหละค่ะเพราะว่ามันรวมไปถึงเรื่องของการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ต้องอาศัยน้ำนะคะเรื่องอาชีพนะคะแล้วก็เรื่องของการค้าขายแต่ตอนนี้เกษตรกรนั้นยังอยู่ในวังวนของความจนวังวนของหนี้สินแล้วก็การย้ายถิ่นฐานไปทำงานต่างถิ่นเพราะในพื้นที่ไม่มีน้ำ ขณะเดียวกันปีนี้เองแล้วนับไปอีก 4-5 ปีข้างหน้า นักวิชาการก็มีการคาดการณ์แล้วว่าเราจะเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญหรือฝนแล้งยิ่งจะซ้ำเติมกันไปใหญ่ ดิฉันได้มีโอกาสนะคะพูดคุยกับรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะพูดถึงแนวทางการคาดการณ์อนาคตว่าวิกฤตสถานการณ์ภัยแล้งที่บอกว่าจะแล้งหนักยาวนาน 4-5 ปีต่อจากปลายปีนี้เราจะมีการเตรียมพร้อมอย่างไรนะคะต้องถามอาจารย์ก่อนเลยนะคะว่าทิศทางน้ำท่วมน้ำแล้งในปีนี้ไปจนถึงปีหน้ามีแนวโน้มอย่างไรบ้าง
คืออย่างนี้ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้ดูเกินปีก่อนนะครับ คือสัญญาณเนี่ยจะเป็นสัญญาณแรก นะฮะก็คือ ความรุนแรงของปรากฏการณ์เอลนีโญที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่จะต่อเนื่อง 4-5 ปี นะเราไม่เคยเจออย่างนี้นะเราเคยเจอแต่พอเจอเอลนีโญปั๊บแล้วกลับมาดีแล้วกลับไปเอลนีโญใหม่นะที่ผ่านมาไม่ว่าจะปี 58 59 62 63นะแต่ปีนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นแน่นอนปัจจุบันเนี่ย กำลังเปลี่ยนผ่าน นะก็คือหมายว่าจากลานีญาเนี่ยกำลังเปลี่ยนละเข้ามาเขาใช้คำว่า watching เขาหมายว่าให้เฝ้าระวังนะ เพราะฉะนั้นคาดการณ์ว่าปีนี้ประมาณช่วง ธันวามกรากุมภา นะจะแรงที่สุดดัชนีจะขึ้นสูงสุดนะเป็นปีแรก หลังจากนั้นก็จะไปขึ้นอีกทีหนึ่งนะตอน 6869นะและจะไปขึ้นอีกทีหนึ่งตอน 7071 เห็นไหมแสดงให้ผมบอกว่ายาวอะเพราะว่ามันจะเจอ3ยอด นะ3ยอดทีนี้แน่นอนพอ3ยอดปั๊บเราก็ต้องตระหนักว่าถ้าเราคิดว่าปีนี้บริหารน้ำปีนี้ปีเดียวนะ เราตายแน่เลยอีก2ปีอีก2ยอดทีหลังนะเสร็จแน่ถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องประหยัดก็คือต้องบริหารตั้งแต่ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็มีการคาดการณ์ออกมาว่า ปีนี้ฝนต้นปีเนี่ยยังไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันกำลังเปลี่ยนผ่านไงนะก็ยังเห็นฝนอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ดีมากหรอกแต่ฝนนะโอเคมี ก็เท่ากับว่าเกษตรกรก็เห็นฝนก็จะปลูกแล้วถูกไหมซึ่งถ้าเกิดไม่มีการบอกกล่าวกันต่อว่าเฮ้ยปีนี้พอช่วง มิถุนากรกฎาเนี่ยทิ้งละ นะเข้าไปโหมดของเอลนีโญเริ่มต้นแล้วนะครับปลายฝนไม่ค่อยจะดีที่คาดการณ์ออกมานะปลายฝนไม่ค่อยจะดีนั่นหมายความว่า มันจะเริ่มสัญญาณไปค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ช่วงปลายปีอย่างที่ผมบอกแล้วว่าเอลนีโญจะขึ้นระดับสูงสุดเลยนั่นหมายถึงว่าอะไรหมายความว่าปีหน้าเนี่ยจะหนัก ปีหน้าก็คือแล้งหน้าเนี่ยเราหนักแน่ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าปีนี้คุณมีน้ำต้นทุนเท่าไหร่นะถ้าคุณใช้ไปหมดเนี่ยปีหน้าคุณจะหมดหนัก หมดหน้าตักหมดนะแต่โชคดีที่ว่าเขามีปีที่แล้วไว้ดีไงเพราะฉะนั้นปีนี้เขายังพอมีนะประมาณ 6,000 ล้านนั่นลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยที่ผมดูตัวเลขนะเพราะฉะนั้น ปีนี้ 6,000 นะครับถ้าเกิดตอนปลายฝนไม่ดีก็ยังมีอยู่ 6,000 ถ้าไม่ปล่อยเลยนะแต่ไม่ปล่อยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นปีหน้าแล้งเนี่ย คุณจะใช้หนักแน่แต่หน้าตักคุณมีเท่าไหร่ถัดไปจากปีหน้าอีกนะครับเมื่อกี้บอกแล้ว68นะ พอจะ67ปีหน้า68ยอดจะแตะอีกยอดหนึ่ง ก็กลับมาฝนไม่ดีอีกนะเพราะฉะนั้นต้นทุนมันจะถูกใช้ไงแต่เก็บไม่ได้68 69ขึ้นไต่ระดับอีก ตรงนั้นมันจะหนักขึ้น อีกเจงนึง71 70 71เนี่ยอีกยอดหนึ่งไงมันมี3ยอดไงเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องประเมิน4ปี5ปีเลยนะประเมินอย่างนั้นวางแผนอย่างนั้นเพราะว่าถ้าไปวางแผนปีเดียวไม่ได้แต่ความหนักก็คือจะหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าต้นทุนหายไปเรื่อยๆไง
อาจารย์เสรีคะแล้วเกษตรกรจะปรับตัวอย่างไรในสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแบบนี้คะ
เกษตรกรก็คือว่าหนึ่ง ที่เคยปลูกปกติ ลดพื้นที่มาครึ่งหนึ่งเลยลดได้เลยเหลือครึ่งหนึ่งนะครับอันที่สองก็คือว่าหันเอาพื้นที่อื่นไปทำพืชอายุสั้นเลยต้องทำอย่างจริงจังนะครั้งเนี้ยนะคือถ้าบอกคำว่าปลูกอย่างอื่นไม่ได้เนี่ยคุณต้องคุยละคุยกับพัฒนาที่ดิน หรือกรมชลหรือกับวิชาการเกษตรอย่างเงี้ย คุณจะทำไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณทำไม่ได้ก็คุณต้องปล่อยรกร้างแล้วมันเป็นไปได้ใช่ไหมต้องหารายได้จากพืชอายุสั้น นะอันที่สองนะครับเดียวกันข้าวที่มีอยู่ลดลงมาครึ่งแล้วก็ต้องคุยกับชลประทาน คุยกับพัฒนาที่ดินเหมือนกันเพราะว่าเขาจะให้น้ำคุณเป็นจังหวะไง อย่างกรณีอย่างเงี้ยนะครับเริ่มฝนพฤษภาเนี่ยนะครับ กรมชลเขาไม่ให้แน่นอนเลยผมเชื่อว่าเขาไม่ให้เพราะมีภาพออกมาอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นคุณก็อาศัยน้ำฝนอย่างเดียวแต่ว่าคุณในเขตชลประทานคุณก็ต้องคุยเขาว่าฝนมันก็ไม่มาเงี้ยจะให้ผมทำยังไงผมลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วนะอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้น ผลผลิตมันต้องมีอ่ะมันต้องพอหล่อเลี้ยงประเทศมันต้องมีเพราะฉะนั้นกรมชลก็ต้องให้คุณ นะเพราะว่าคุณอยู่ในพื้นที่ชลประทาน ถูกไหมอันนี้มันต้องคุยกันแบบถึงลูกถึงคนอ่ะอย่างเงี้ยก็เดิม
อาจารย์คะต่อจากนี้ไปเราก็จะเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วนโยบายตั้งแต่อดีต แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันแล้วถ้าหากว่าเรามองไปสู่อนาคตเราจะต้องทำอย่างไรในการแก้ปัญหานี้ในเชิงนโยบาย
ณปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่เห็นเลยนะณมาปัจจุบันก็คือเพิ่งประกาศยุบสภาเนี่ยยังไม่เห็นเลยนโยบายด้านนี้นะยังไม่เห็นจากนี้ไปเราน่าจะเห็นนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะข่าวเรื่องแล้งเนี่ยมันกระทบแน่ๆฐานเสียงก็คือเกษตรกรแน่ๆนะประเด็นที่สองก็คือว่าแน่นอนว่า นโยบายที่จะมาลงมาในเรื่องประกันหรือจำนำเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วจากนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วว่ารัฐเนี่ยสูญเสียงบประมาณไปเยอะมากเรื่องนี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเหมือนกับว่าเกษตรกรเนี่ย เขาสามารถที่จะมีเงินได้ชั่วคราวเท่านั้นเองไงในที่สุดเขาก็ต้องเอาเงินตัวนี้ที่ได้ชั่วคราวไปกู้มันก็เป็นทยอยทับถมเรื่อยๆเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นหลักการก็คือว่า คุณต้อง พูดง่ายๆว่าต้องให้เบ็ดเขาอะให้เขาหากินให้ได้ก็อย่างที่ผมบอกอะปลูกพืชอายุสั้นนะครับสนับสนุนให้มีนวัตกรรมนะในพื้นที่เดิม5ไร่ที่ลดลงมาแล้วเนี่ย ท่านต้อง คุยกับเอกชนที่ใหญ่ๆหรือราชการที่มีอำนาจนะสามารถจะใช้โดรนท่านเนี่ยมาฉีดน้ำให้ท่านนะครับมาให้ปุ๋ยท่านณเวลาที่ท่านต้องการเนี่ยข้าวมันก็จะโตและผลผลิตจะเป็น เท่าตัวของท่านที่ท่านเคยปลูกเลยนะเพราะว่ามันมีวิทยาศาสตร์มันบ่งชี้แล้วเขาทำอย่างนี้นะครับเนี่ยนี่คือการปรับตัวงั้น การเมืองแล้วมันก็มุ่งไปสู่การสร้างนวัตกรรม เรื่องพวกนี้นะอย่ามุ่งไปแต่ใช้เงินชดเชยเยียวยาจำนำ และก็ประกันเนี่ยมันไปต่อไม่ได้แล้ว
พอฟังอาจารย์เสรีแล้วนะคะ อาจจะต้องเตรียมพร้อมรับมือแล้วก็ปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่สำคัญหน่วยงานภาครัฐเองนะคะ ก็จะต้องวางนโยบายเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ต่อไปในอนาคตนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ วันนี้จะต้องขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติจากมหาวิทยาลัยรังสิตเป็นอย่างมากค่ะ คุณผู้ฟังคะที่ผ่านมาการแก้ปัญหาเรื่องน้ำมันคือเรื่องปากท้องค่ะดิฉันก็เห็นว่าการเพิ่มบทบาทให้ท้องถิ่นก็คือหัวใจสำคัญของการพัฒนาระดับฐานรากของไทยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรค่ะจะต้องมีน้ำให้เพียงพอต่อการเกษตรด้วยนะคะเพราะที่ผ่านมาพื้นที่ส่วนใหญ่นอกเขตชลประทานยังไม่ได้รับการเหลียวแลเท่าที่ควรค่ะแล้วก็ระดับเชิงนโยบายถ้ามีการปลดล็อกเรื่องนี้ได้สำเร็จนะคะเชื่อแน่ว่าประเทศไทยจะมีน้ำแบบอุดมสมบูรณ์และจะเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประชาชนนั้นได้หลุดพ้นจากความยากจนได้ด้วยในที่สุดนะคะ วันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วนะคะโอกาสหน้ากลับมาพบกับรายการ The Active Podcast กันได้ใหม่นะคะดิฉันนิตยาเกียรติเสริมศิลป์คงต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
You are listening to The Active Podcast.